โอเค ผมไปเจอ map หนึ่งมาซึ่งน่าเล่นเอาเรื่องแล้วก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยก็คือ map Anime AA AA นี่แหละครับผมนะเป็น map Anime AA map หนึ่งแต่ ซึ่งผมไปดูในกลุ่มนี่การตลาด ขายเพจนี่ค่อนข้างดีเอาเรื่องเลย โอเค เดี๋ยวผมจะมาแนะนำโค้ดสำหรับมือใหม่ด้วยผมก็เป็นมือใหม่แต่ <laughs> ผมเวล56ทำไมผมถึงเวล56เพราะผมไปสุ่มหา legend แล้วก็ได้ legend มาแล้วก็มา AFK ด่านแรกอะ AFK วันหนึ่งผมได้มานี่เลย50กว่าเวล จริง ๆ เล่นมาแล้ววันหนึ่งอะแหละ แต่ถ้า AFK ทั้งวันก็ได้ประมาณ50เวลอะเนี่ยเลเวลตัวละครนะ โอเค เดี๋ยวผมมาทำการกรอกโค้ดถ้าจำไม่ผิดผมยังไม่เคยกรอกโค้ดเลย เอาอันนี้ก่อน อันนี้เราก็ไปกดเนี่ย แล้วก็ไปกด join group ที่อยู่ใน map เนี่ยมันจะมีข้างล่างอ่ะตอนรับเหมือนเราสร้างเซิร์ฟอ่ะ ไปกด join group แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาใส่โค้ด เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเปิดเพลงสักนิดนึง ตั้งค่า setting on อยู่นะปิดแน่เลย โล แล้วก็อันไหนเอ่ย มันปิดเสียงเพลงอันนี้ไง มันไม่ได้ยิน เพลงไม่ได้ยินไม่เป็นไร มา ต่อไปเราใส่โค้ดแล้วผมนะ แล้วก็มันมีอัปเดตมาใหม่ มันมีเอเลดบอสเอ้ยไม่ใช่เอเลดโหมด ไม่ใช่เอเลดดิ <laughs> มาติดใน map ไอ้อันนั้นมา มี raid boss Raid boss ก็จะเกิดตอนไหนมันก็จะบอกเลยนะ เนี่ย open in 1 นาที แต่ผมไม่ลงไม่ไหวหรอก น่าจะเอาโหดเอาเรื่องอยู่ เพราะเราก็เพิ่งเล่นเอง มา เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม ละกัน มาสุ่มตรงนี้ เดี๋ยวผมจะนะกรอกโค้ดมันใส่ตรงไหนนะ อ๋อ นี่ปะ อันไหนอะ โค้ดอ่ะ โค้ดอยู่นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดใต้คลิปเลยครับผมนะ โอเค อันแรก thank for 400,000 ได้มา500 sorry for delay เราเว้นวรรค ได้อีกมา500 raid boss ห้ามเว้นวรรคนะ เดี๋ยวผมแจกไว้ใต้คลิปแล้วผมโค้ด อันนี้ผมจะกรอก ครบทุกอันเลยนะ ผมกรอกให้ดูว่า มันได้มาเท่าไหร่บ้าง ไอโค้ดมาใหม่อ่ะ มันจะได้ประมาณนี่แหละ เอาโค้ดเก่าโค้ดเก่ากรอกไม่ได้หรอ เพราะเรากรอกไปแล้วเพราะตัวนี้ผมยังไม่เคยได้ใส่เลยมั้งเนี่ย ใส่ไม่ได้ โค้ดเก่าใส่ไม่ได้หรอ อ๋อ ไอ1,000 gem มันผมกรอกแล้วมันไม่ได้ ไอโค้ดเก่าอ่ะ อ๋อมันได้1,000 gem แต่50 gem ก็กรอกไปเลยนะมือใหม่เพราะว่ามัน ทุกหน่วยเพชรที่เขาให้มาผมว่าค่อนข้างสำคัญเลย เดี๋ยวผมมาสุ่ม mythic สักตัวหนึ่ง มันได้แล้วอ่ะประมาณ20,000เพชรอ่ะ ถ้ามือใหม่อ่ะ เริ่มต้นฟาร์ม ถ้าจะฟาร์ม elite mode อ่ะ ผมแนะนำนะ ยังไงก็ต้อง20,000เพชร เริ่มต้นฟาร์ม ก็คือเราต้องไป หาตัว legend อ่ะมาฟาร์ม ด่านแรกก่อนอ่ะ แบบฟาร์ม AFK เหมือน map เก่าอ่ะ เหมือน toilet เลย เออ แล้วเวลามัน AFK อ่ะ มันจะเกิดอยู่กับที่มันจะไม่ไปไหนเลย ผมชอบตรงเนี้ย เวลาฟาร์มแบบมือใหม่เริ่มต้นฟาร์มอ่ะโอเคโค้ดได้ประมาณนี้นะ อ่ะ น่าได้ประมาณเท่าไหร่21,000นะผมมี20,000ได้ประมาณ4,000นะคร่าวๆอ่ะโอเคโหเราจะมาสุ่มเลย ตัวนี้ดีนะ มือใหม่ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวผมจัดเลย อันนี้คือตู้ limited อัปเดตมาใหม่ เป็นตู้ limited ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ มันมีแค่ standard เดียว ผมจะขาย rare กับ epic เลย legend เก็บไว้เผื่อได้ shiny เอาไว้ trade เอาไว้ trade ได้ โอเค กด Auto โอเค ทำไมเสียงเราเปิดไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือน shiny ยังไงก็ต้องขายทิ้ง epic โอเค ผมอยากฟังเสียงเพลงในเกมมากเลย ไว้เต็มนะ มันไม่ได้ยินอะไรเลย ผมไม่รู้ว่าโปรแกรม มันก็เต็มอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไรหรือเปล่า ในเกมเหรอ เนี่ยบั๊กแล้วมั้งอ่ะช่างมัน มา ต่อเรา เนี่ย ผมว่าไม่น่าครบหรอก ปึ๊บ มา ผมขอ mythic แต่ legend ไม่ค่อยดีอะ ถ้า legend อยากไม่ได้ฝั่งเนี้ย แต่ mythic ผมอยากได้ตัวนี้ โดนัท ไม่เอาอยากได้ตัวนี้มา AFK โอเคมา ยังเกลืออยู่นะ ตอนนี้ยังเกลืออยู่ เกลือ โอ้แรงหมดเลย มา เกลือ ถ้าสีม่วงอะยังไงก็ epic เอาใหม่ อ๋อได้ regen โอเค ก็ regen ตัวนี้มันตีแอร์ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น Regen ใหม่ละ อ๋อ shiny rare ไม่ค่อยเท่าไหร่ rare มันต้อง มันได้มาซ้ำ เดี๋ยวเขาไปสุ่มฝั่งนู้น เราอยากได้ mythic ไม่รู้ว่าดวงผมจะ ระยำขนาดนั้นไหมวะ ที่แบบว่าสุ่มหมดโลเลยอะ แบบครบเลยอะ 9 10โอเคเกลือต่อ โอเคเกลือ ดูก็รู้เลย งั้นต้องเป็นสีรุ้งนะมันต้องเป็นสีรุ้ง เกลือเกลือเกลือ เอ้ยลูกพี่ shiny rare เอามาทำไม อยากได้ตัว secret อะถ้าตัว secret น่าจะมาสีแดง เอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหยลูกพี่ มาว่ะ ต่อไปผมอยากได้ regen ตัวเนี้ย โอ้ 7,000 เพชรจะได้ไหมอะ อยากได้ไอ้แฟรงกี้อ่ะผมจะเอามา FK อยากได้แฟรงกี้ แล้วอันนี้มัน อ๋ออันแรก โอเค ผมอยากได้แฟรงกี้ ขอแค่แฟรงกี้ใส่บอกพอแล้ว เอ้ยมาเลยว่ะ มาเลย นี่แฟรงกี้ใส่บอก โอเคแค่นั้นโอเคละ นะขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวผมจะอัพเวลมาเลยนะ unit <laughs> ตัวที่ได้มา ตั้งนี่ตัวนี้ตัวแรก shiny stat ค่อนข้างดีนะ มี A อันสุดท้าย โอ้ มันตีแตกต่างกันยังวะ แต่มันตีแอร์ตัวเนี้ย มันตีแอร์นี่ไม่ฮิวตีแอร์ อันนี้ตีพื้น เดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ก่อนละกัน use ได้กี่เวลอะ50เหรอ ไม่ออได้ไหมอะ เอาประมาณสักเวล30แล้วกัน อยากได้แค่เวลประมาณ30 ต้องกดคลิกอย่างนี้จริงเหรอ ประมาณเวล30เนี่ยใครจะมาสุ่มก็ผมหมดไป13,000ก็โอเคอยู่13,000ถือว่าใช้ได้ ก็เกือบตัน rate มันอะที่ต้องใช้20,000หมดไป13,000ก็โอเคอยู่ ไม่13,000ดิ เพราะเรามี26,000อะไม่รู้หมดไปเท่าไหร่คำนวณเนาะ <laughs> ผมก็ตกเลข13,000ก็ประมาณ18,000มั้ง ประมาณ18,000อ่ะสักเวล31โอเค ฟีด ที่ได้มาเยอะๆนี่ก็คือบอทเลย บอทเหมือน FK Elite หมดเลยที่ผมสอนคลิปก่อนๆ มันง่ายๆอ่ะ มัน เนี่ยเวลาเราโหลดมีมูไอ้มูมูมา มันมีตัวนี้ก็คือมันบันทึกแบบว่าเหมือนเราเล่นมือเลย แล้วมันก็กด Play again ได้ มันมีปุ่มให้ Play again อ่ะ ก็วนไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันง่ายๆเอง มา ต่อไปแฟรงกี้ ก็ทักเวล30เหมือนกันมา แฟรงกี้ นะแฟรงกี้ แฟรงกี้ ต้องฟีดก่อน อันไหนเอ่ย มี item use แล้วก็เลือกแฟรงกี้ <laughs> เราต้องมาคีย์งี้จริงๆเหรอ เดี๋ยวผมจะทดสอบ นะ ว่าลง Endless ไหวไหม แต่เรายังไม่เคลียร์ story เลย แต่ผมจะทดลองคร่าวๆให้ดูเวลาลง story ถ้าเรามีตัว mythic แล้วมันจะง่ายขึ้นมากเลย คือถ้าไม่มี mythic มันเล่นไม่ได้นะ ผมบอกก่อน มันไปไม่ไหวอ่ะ แต่หลักๆอ่ะ ถ้าจะ FK ด่านแรกก็ Legend พอแล้ว แต่ถ้าเราไปลง ไม่ใช่ Endless ดิ Infinity หมดอ่ะ มันต้องมี mythic แล้วก็เนี่ยตัวทองเนี่ย สักตัวหนึ่งกำลังดี เนี่ย30โอเค30มาทดสอบดูเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยเคลียร์ story เลยหรือว่าเคลียร์แล้วผมก็ไม่แน่ใจ มาดูกัน ยังไม่เคลียร์ยังชาร์ป4เลย เดี๋ยวผมจะลงให้ดูแค่ตาเดียวพอละ นะ มาเดี๋ยวลอง เดี๋ยว ทดสอบแฟรงกี้ เอาตัวนี้ลง ปึ๊บ ไอ้แฟรงกี้วางแพงกว่า ไอ้เฟรมดราก้อนคิงอีกอันนี้จากเรื่องอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จากเรื่องอะไร เดี๋ยวลองแฟรงกี้ดูด้วย แต่ damage มันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าตัว mythic กับตัวนี้เห็นปะ damage ห่างกันเท่านึง โหดอยู่นะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างโหดเลย โอ้ดูบอสออกมา แป๊บเดียวตายหน้าบ้านเลย จริงๆใช้แฟรงกี้ก็อาจจะผ่านแล้วนะ ผมว่า นะ โอเคค่อนข้าง ใช้ได้เลย มา ก็ประมาณนี้ผมนะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ก็ใครมาลองเล่นมือใหม่ผมแนะนำนะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เล่นไอตัวเริ่มต้นเลยอ่ะมันจะให้มาตัวหนึ่งแล้วเล่นผ่านสัก 2-3 ด่านอ่ะผ่านสัก3ด่านเพราะต้นเกมมันจะให้มา200เพชร คือผ่านให้ได้สัก3ด่านแล้วเพชร500ไปสุ่มหา legend เลยครับผมถ้าได้ legend มาก็ นั่นแหละ AFK สบายแต่ถ้าไม่ได้ legend ก็จะตั้งบอทลำบากหน่อยเพราะว่า เราต้องหาตัวที่แบบว่าแบบตัววางละ800ขึ้นไปอ่ะมันถึงจะ AFK แล้วสบายใช่ มันต้องประมาณนั้นไม่งั้นมัน AFK ลำบากมากเลยคือต้องอย่างน้อยต้องมี legend อ่ะผมบอกเลย legend นี่วางครบแล้วก็ แค่นั้นก็ผ่านแล้วผมนะวางครบ4ตัวก็ผ่านแล้วอ่ะ legend อ่ะ ประมาณนี้ผมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมนะเดี๋ยวใต้ลิงก์ใต้มิ้นไม่ใช่ใต้มิ้นใต้คลิปเดี๋ยวผมอันนี้เหมือนเดิมผมนะพูดติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยผม